เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 11 กันยายนที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ 3D หมายเลขคดีดำอเศษ 989 ส่วน 2566 ที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ 5 เป็นโจทยื่นฟ้องนายแดเร่ายังฮุยไซกับพวกรวม 7 คนข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบ.คอมพิวเตอร์ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จโดยวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เบิกตัวใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพลสองสามีภรรยาคนดังมาศาลในวันนี้ด้วยโดยมีครอบครัวและญาติพี่น้องลุกส์ชาญวิทย์ทวีสินน้องชายใบเตยลาล่าอาสยามฝ้ายเวลุรีที่มาให้กำลังใจผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศในห้องพิจารณาดีเจแมนและใบเตยในชุดผู้ต้องขังมีรูปร่างที่ดูผอมดำคล้ำใบหน้าแววตาเศร้าหมองระหว่างนั่งรอศาลลงบัลลังก์ห้องพิจารณาใบเตยก็ร้องไห้ตลอดโดยมีดีเจแมนคอยโอบกอดกุมมือเพื่อปลอบโยนและคอยซับน้ำตาให้นับว่าเป็นการเจอหน้ากันอีกครั้งหลังจากไม่ได้เจอกันมา2 เดือนนับจากนัดตรวจพยานครั้งที่แล้วในระหว่างการพิจารณาคดีพบว่าทางผู้พิพากษาอนุญาตให้จำเลยในคดี3คนได้แก่แดเร่าดีเจแมนและใบเตยลุกขึ้นแถลงต่อศาลโดยในส่วนของใบเตยมีรายงานว่าใบเตยได้แถลงขอความเป็นธรรมขอให้ศาลให้โอกาสตนเองออกไปทำงานเลี้ยงชีพและทำหน้าที่แม่ดูแลลูกตนเองและครอบครัวเนื่องจากแฟนหนุ่มของน้องชายตนเองเพิ่งมาเสียชีวิตไม่นานมานี้และทางด้านดีเจแมนได้พูดต่อหน้าศาลอีกว่าถ้าหากภายภาคหน้าศาลตัดสินให้ตนเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วใครจะรับผิดชอบเวลาที่เสียไปตอนนี้ใครที่ทำผิดก็ขอให้รับผิดคนที่ไม่เกี่ยวข้องจะได้ออกไปใช้ชีวิตสักที